ฮัลโหล test สวัสดีครับ ลงไอซ์บอกนะฮะ อืม เกมนี้น่าน่าจะเกมสุดท้ายผมแล้วแหละผม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีประชุมเช้า อืมเขานัดประชุมเช้าแล้ว
OK。
โอเคครับพี่ตุ๊ก
ทำงานไปค่ะมีงานท
ใช่ อยากจะลาออกใจจะขาดแต่ลาออกไม่ได้
ำนี่จะไปลาออกทำไมเรา มีโอ้ย
ก็
มาเปลี่ยนกันวะ
ได้ถ้าอุ้มทำกราฟิกเป็นนะ อุ้มเอาไปเลย ผมยกงานนี้ให้เลย
เอามา อุ้มพูดได้เอามา เลยอยาก อืม
ทำไมเบอร์สี่มันลงเร็ว
หายเลย
มีคนลงไหมเนี่ย
ไม่เห็น โอ้ ชั่วโมง ท้อกับชีวิตตัวเองเหลือเกิน
อ่า อุ้ม อย่าไปท้อ คนแท้ไม่ท้อ คนท้อไม่แท้ ท้อแท้มาจากเมืองจีน รู้จักปะ
เออ ไม่ค่อยได้ยินได้ยินกับพี่ครั้งแรกแหละ <laughs>
อ้าว นี่มาจาก อ่า พระอะไรนะ มาจากหลวงพี่ หลวงพี่ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อหลวงพี่ อืม
คืออะไรอะมีใครสนใจ เอ็ม โฟร์ อีกกระบอกหนึ่งปะ
I got supplies.
สนแต่อยู่ไกล
ไอ้ตาตะเกียบ หมุนซ้ายหมุนขวาหาพี่ตุ๊กไม่เจอนะประเด็นน่ะ
อ้าว
ไม่รู้ว่าพี่ตุ๊กล้มอยู่ตรง
ผมก็ว่าอยู่ โอ้โห เมื่อกี้มันมีสองคนไง ผมโผล่ออกไปถ้าคนเดียวอะผมสู้ได้
ไอ้ตี้ในเมือง
ผมยิงมันจะน็อกแล้วตัวหนึ่งอะ
โอ้น้องก็หมุนอยู่งั้นแหละหาพี่ตุ๊กก็ไม่เจอสักที
นะ
ไหนวะพี่ตุ๊กล้มตรงไหนที่ไหนได้ล้มตรงเขา
เอ้า ผมหยิบ เอ เค ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมถือสกาอยู่นี่หว่า เผลอทิ้ง เอ เค เอ้ย เผลอหยิบ เอ เค ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ้า แล้วสกาไอหายไปไหน งงเลย กำลังจะวิ่งไปชาร์จ เอ้า ทำไมถือ เอ เค
คือของเพื่อนที่มันสวยจังวะ
ขอโทษเพื่อนได้หมดเลย เพื่อนเบอร์สี่ได้คิวหมดเลยเว้ย
I got supplies.
เราต้องเล่น scope สองกับ red dot อย่างเดียว
ไม่หรอกเพื่อนมีสี่ล้านหนึ่ง
เออ
ทำไมวันนี้ เอ็ม โฟร์ มันหายากจังวะ
อ้าวลูก mark ให้แล้วไม่ไปเก็บอ่ะ
โอ้ยไกล วันนี้ทั้งวันผมไม่วิ่งผ่าน เอ็ม โฟร์ เลยใช้แต่สกาทั้งทั้งเกมเลยเล่นเกือบทุกเกมใช้แต่สกา
เดี๋ยว
Marked a location.
โอเคกำลังไปกำลังไป
ส่วนพี่ตุ๊กไปไหนอ่ะ
พี่ตุ๊กยังฟาร์มอยู่มั้ง
บินอยู่บนท้องฟ้าอยู่เลย
ฮะ
อ๋อเหรอ
Marked a location.
พี่ตุ๊กยังฟาร์มอยู่ โอเคโอเค Hot Spring น่าจะมีคนแหละ เพื่อน mark ไม่หยุดเลย
Marked a location.
โอเค
ผมอ้อมกันแล้วกัน
I'm going in.
อ้อมกับพี่พีเคดีกว่า
มาได้แต่อย่ามาขัดผมนะ
โอ้เพื่อนเปิดแล้วอ้าว
สวยฮะ ที่เหลืออยู่ไหน
Marked a location.
ไม่เห็นว่ะ เห็นอะไรแล้ว อ้าว ตายเลยเพื่อนได้เฉยเลย
พี่เพียว ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
พี่ตุ๊กไปไหนอ่ะ
กำลังไปอุ้มกำลังไปหลบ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 
พี่มัน
Marked a location.
หลบหลบ
ไม่ใช่
Marked a location.
โอ้เพื่อนได้อีกแล้วเว้ย
น้องอุ้มอยู่รับ
เออเออเออ
แย่
อ้าว มาไม่ทัน
แย่
โธ่
ไอ้บ้าที่โยนมาทำไมวะ
ปัดโธ่คุณ
อืม
ผมก็กำลังมา
เห็นตัวเดียวอ่ะ
เออตายแล้วเมื่อกี้เพื่อนยิงตัวนี้ตายเลย
ไอ้หลังหินน่ะ
โอ้โหเพื่อนได้จะสิบคิวแล้วบ้างเนี่ยเพื่อน ได้ทุกคนที่ขวางหน้า
โอ้โหแล้วก็มันก็โยนแม่นด้วยนะประเด็นอ่ะ
แหมอุ้มตายในหลุมอย่างนี้มันโยนยังไงมันก็โดน
เฮ้ย เพื่อนเราได้หกคิวแล้ว
โอ้โห
เพื่อนแบ่งให้เพื่อนบ้างนะ
นี่ยังศูนย์อยู่เลย ยิงโดนทุกคนนะแต่ไม่ตายสักคน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องแบ่งเพื่อนเก็บให้หมดเลย ให้เราได้กินไก่กัน
<laughs> ไม่แยก
ก่อนจะไปนอนขอกินไก่หน่อย พี่ตุ๊กอยู่ไหนพี่ตุ๊กอยู่ข้างบนโอเค
เริ่มง่วงแล้วแหละ
งั้นอุ้มไปนอนก่อนได้เลยอุ้ม ไม่ต้องอยู่รอดูพวกพี่หรอก เพราะพี่
ได้ ฝันดีค่ะพี่ตุ๊กพี่ทีเค
ฝันดีครับ
บาย
Okay.
บายครับ มีท้ายเอ็ม
อยู่ไหน
โฟร์ อยู่นี่นะฮะ
I got supplies. Let's go.
โอเคเพื่อน เพื่อนอยากนำอ่ะ อย่าไปเร็วนะเพื่อนเดี๋ยววิ่งตามไม่ทัน ขอสักตัวเถอะ อืม ได้ละคิวหนึ่งนอนหลับละพอละ วิ่งมาจากกลางวงเลย เบอร์สี่ไปนู่นพี่ตุ๊กอยู่นี่ เบอร์สี่ผมตามเบอร์สามเลย
Watch out!
Airdrop แถวนี้ไม่มีรถเลยสักคัน
Marked an airdrop.
โอเคเพื่อนหยิบไปก่อนได้เลย
Form up on me.
เรายังอยู่กลางวงอยู่เลย ผมอยู่ฮอตสปริงนี่แหละผมไม่ไปไหนละ เบอร์สี่ไปไหนวะ เบอร์เบอร์สี่ไปหาอะไรนอกวง อะไรน่าจะมีของ อืม น่าจะใช้ ถึงก็ไปหาของนอกวงเลยล่ะเพื่อน เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดพี่ตุ๊ก
Marked a location.
คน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 ไม่ได้วิ่งเปิดประตูแล้ววิ่งออกไป นี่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 
Marked a location.
เดี๋ยวมันต้องเข้าวง มา ยิงได้ยิงเลยนะพี่ สวยพี่ มันน่าจะมีเพื่อน เฮ้ย โอเค สวยพี่ สิบเจ็ดวิ มาทำอะไรตรงนี้ ตายเลย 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 เข้าวง เข้าวง ผมกลับไปอยู่บนหลังคาที่เดิม เพื่อนเบอร์สี่มีของซะเปล่ามองไม่เห็นอีก
Marked a location.
อะไรมีคนมา ไหนวะ โอ้โหวงไปข้างหน้า เสียดายไม่มีรถ เฮ้ย พี่ตุ๊กกำลังไปพี่ หลบไว้ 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 สี่สิบวิ ทันอยู่ ทันอยู่ สวยเบอร์สี่สวย ยี่สิบห้าวิทันอยู่
ありがとう。
ครับพี่ ไม่เป็นไรพี่ ไปเร็วรีบเข้าวงเก้าวิ อยู่ไหนเบอร์สี่ mark ได้ป่ะ ก็ได้ช่วยยิงได้ สามต่อสี่
Marked a location.
โอเค เชี่ย เชี่ยโอ้โหเยอะ โทษที อยู่งั้นสามคนนะเบอร์สี่ระวังด้วย
マークに向かって。
มีอีกมีอีกคน
พอแล้วเนี่ยดูกันแล้ว
โอ้เพื่อนมีของว่ะ โอ้ชัดเลย
ไม่ทีมเองไม่ไงดู
โอ้ย Ace Master ด้วยอะ
อืม อืม โตชัวร์
เอานะไม่เป็นไร ไม่ว่าจะยังไงเราได้กินไก่แต่คลิปนี้ลง
อืม
ยูทูบ ไม่ได้แน่ๆ โอเคโชคดีเพื่อน